Breaking the Cycle นะอำนาจศรัทธาอนาคตคือตัวอย่างหนังที่เป็นหนังที่ติดตามพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ช่วงเรื่องเลือกตั้งครั้งนู้นแล้วจริงๆหนังมันก็เสร็จมาตั้งนานตั้งแต่ผมรู้สึกมันเสร็จก่อนเลือกตั้งครั้งล่าสุดอีกอะนึกออกไหมหนังมันเสร็จมานานแล้วครับแล้วมันก็แล้วมันก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีโอกาสจะฉายสักทีในบ้านเราหรือต่างประเทศแล้วตอนนี้ช่วงนี้มันก็ไปเริ่มไปฉายต่างประเทศแล้วก็จะมีโอกาสฉายบ้านเราในในปีนี้น่าจะประมาณวันที่หกมิถุนายนเออหกมิถุนายนเนี่ยได้ฉายแล้วก็มีการเปิดรอบต่างๆมีการซื้อตั๋วซื้อตั๋วล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวผมอะผมก็อยากดูมากเพราะผมอะเป็นเป็นด้อมส้มเนาะเป็นพรรคส้มเป็นคนที่เชื่อมั่นในอุดมการณ์เดียวกับพรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคเอ่อก้าวไกลจนถึงวันนี้เนาะก็ยังคงเชื่อมั่นในอุดมการณ์นี้แล้วก็รู้สึกว่ามันคือการเมืองของประเทศที่มันจะควรไปแต่ว่าการที่ผมมองตัวอย่างนี้หนังเรื่องนี้ผมก็ต้องมองในในสายตาของคนที่ คนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้คนที่ อยากจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้คนที่มองหาอะไรจากเรื่องนี้ไม่ใช่มองในสายตาของคนด้อมส้มที่จะต้องชอบทุกอย่างนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครจะมาดู react รู้สึกเฮ้ยคุณเป็นด้อมส้มคุณต้องชอบทุกอย่างสิไม่ใช่นะครับผมผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นหนังที่ดีมันก็จะเป็นหนังที่ดีถ้าเป็นหนังที่ไม่ดีต่อให้เป็น subject ที่เราชอบ subject ที่เราอยากรู้มันก็มีปัญหาอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันตัวอย่างแรกผมพูดว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันขนาดนั้นไม่รู้สึกตื้นตันไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกว่ามันมันอาจจะชมไปหน่อยมันรู้สึกว่ามันบิวอัพความแบบความแบบสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากไปซะหน่อย เราน่าจะมีอีกด้านนึงอีกมุมมองนึงอีกวิธีอีกอารมณ์นึงที่แทรกเข้ามาลองดูตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับสองเกือบเกือบสองนาทีครึ่งว่ามันจะเป็นมูดเดิมหรือเปล่าส่งเสริมชินฟินฟินฟินหรือมันจะมอบอะไรบางอย่างที่ที่แปลกใหม่กับจากตัวอย่างแรกให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ
ประกาศ คณะรักษาความสงบ
เห็นหน้าเยี่ยนี่ไรนะโมโหทุกทีเลย
เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
บนหน้าจอทีวีของทุกสถานีขณะนี้เป็นภาพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
และล่าสุดเกิดการรัฐประหารโดยบุคคลคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
Military coups happen with alarming frequency in Thailand. This is the twelfth since nineteen thirty-two.
เออมันต้องเปิดอย่างนี้มันต้องเปิดอย่างนี้
กล้าที่จะมาสู้กับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนมันเหลือทางเลือกทางเดียวก็คือลงมือทำเอง
เปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ได้ชื่อพรรคแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่
ธนาธรนะ
ตัวแปรที่หลายคนก็ไม่คิดก็คือคุณธนาธร
นี่คือการต่อสู้เพื่อที่จะบอกว่าคนทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ภารกิจของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช
เพราะว่าทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตยทุกคนก็ต้องไปใช้วิธีการที่ถูกต้องในการเลือกตั้ง
คือเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประยุทธ์เป็นนายกให้ได้มันก็ยังมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดอยู่บ้าง
นี่คือการเลือกระหว่างประยุทธ์กับธนาธร ระหว่างความกลัวกับความหวัง
ล่าสุดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติสั่งให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วรัฐแบบนี้กลัวอะไร กลัวความหวัง
ประชาชนจำนวนมากค่ะ เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เราไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้นี่หว่า ถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วกล้าเปลี่ยนพร้อมกัน เราอยู่แบบที่ดีกว่านี้ได้
ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่
คุณธนาธรครับ
ขอให้คุณธนาธรได้เป็นนายกนะคะ
เราอยากเอาเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาสืบทอดอำนาจ เราจะเอา ยี่สิบสี่ มีนาส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน
ไม่ได้ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเป็นสสอยู่แล้ว ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง
อืม ก็เรียกได้ว่า feel เปลี่ยนอย่างที่ผมบอก feel ที่แล้วมันดูแบบ มันดูเป็นแบบ อ๋อส่งเสริมดียอดเยี่ยมแต่อันนี้มันเริ่มด้วยด้วยสถานการณ์ที่มันความตึงเครียดมันเริ่มด้วยแบบสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราผ่านตามาเริ่มด้วยที่ไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันเริ่มที่ไอ้ประยุทธ์ก่อนพอมันเริ่มที่ประยุทธ์ปุ๊บ มันมันขยับได้พอมันขยับได้ปุ๊บอ่ะมันเริ่มไปทางอื่นมันก็จะเริ่มคล้ายๆเดิมเริ่มมันนี้แต่พอเรารู้ story อยู่แล้วมันเป็นเป็นความพ่ายแพ้แล้วเราชนะอีกเราพ่ายแพ้อีกแล้วก็จะมากลับมา loop เดิมชนะเลือกตั้งอ่ะได้เงินค่าเสียงเยอะมันก็เด็ดเรามันก็ก่อตั้งพรรคใหม่มันก็มันก็ loop เดิมๆคือสิ่งที่ที่รัฐทำมันก็เดิมๆแล้วก็อย่างน้อยที่สุดมันก็ให้เห็นว่ามันคือ circle เดิมอ่ะมันไม่ได้เป็น circle ใหม่สิ่งที่ก้าวไกลเจอสิ่งนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นความผิดจริงหรือเป็นอะไรเลยมันก็คือ circle เดิมๆที่เขาต้องการจะ break breaking the circle ที่เราทำให้เราแบบหลุดออกจากคณะรัฐประหารแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่สิ่งที่ก้าวไกลเจอสิ่งที่อนาคตใหม่เจอมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมามันไม่ใช่ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นแต่มันคืออำนาจรัฐที่ต้องการที่จะหยุดเขาผ่านศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เรารู้ผมว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการ การสำรวจอะไรมากมายหรอกในความรู้สึกผมรู้สึกว่าโอเค story เราก็พอจะรู้ๆกันอยู่แล้วแต่ผมผมว่ามันเข้ามาเพื่อเน้นย้ำให้เราตระหนักแล้วก็รู้ว่าอ๋อเราก็เองก็อยู่ในวัฏจักรของการโดนยุบพรรคเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่สามารถจะล้มเราด้วยการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วไงเออมันก็ต้องล้มด้วยอำนาจที่มันนอกเหนืออำนาจมือที่มองไม่เห็นที่เขาสามารถทำได้นะ Breaking the Cycle อาจจะทำหน้าที่เป็นแบบนั้นสำหรับผมมากกว่าแต่สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามอนาคตใหม่มาตั้งแต่แรกอาจจะไม่ได้ติดตามการเมืองก็อาจผมคิดว่ามันอาจจะให้แง่มุมนึงหรือวิธีคิดนึงได้แต่ คนที่ฟังมาเยอะดูมาเยอะในระดับนึงผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่ขนาดนั้นสำหรับสำหรับงานตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ตัวงานจริงอาจจะมีก็ได้นะแต่ณเวลาเนี้ยสิ่งที่รู้สึกผมรู้สึกว่า มันเป็น message เดิมๆวิธีคิดแบบเดิมๆที่ผมดูคนธนาธรสัมภาษณ์มันก็เยอะเนาะ คุณช่อคุณต่างอะไรคนรู้สึกว่ามันก็เป็น message แบบเดียวกับที่เขาเคยพูดแหละเออเออเออนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะแต่อยู่ที่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเขาจะลำดับการเล่าเรื่องวิธีการคิดยังไงนะถ้าลำดับได้ดีวิธีการคิดดีไม่แน่มันอาจจะมีอะไรพิเศษขึ้นมาได้ทางอารมณ์นะแต่ในเชิง message ผมคิดว่าในเชิงข้อมูลผมคิดว่ามันไม่น่าจะ ไม่น่าจะไปไกลกว่าที่เราเคยเห็นกันมานักต่อนักได้นะครับสำหรับ Breaking the Cycle เนาะอ่ะย้ำอีกทีหนังเข้าฉายหกมิถุนายนเดี๋ยวจะมีมันมีรอบพิเศษเยอะด้วยนะทุกคนลองไปดู เอส เอฟ Doc เอ่อ Documentary Club House เนี่ยน่าจะซื้อตั๋วล่วงหน้ากันได้แล้วนะลองไป search search เปิดแอปดูใครอยากดูนะครับเดี๋ยวมีรอบพิเศษคุยธนาครคุยคนนู้นคนนี้คนนั้นด้วยนะลองลอง search ดูลองไป ลองไปที่ไอเพจของเขาเนี่ย Breaking the Circle หรือว่าผู้จัดจำหน่ายเขาคือ How H A L L ใช่ป่าวะ H A L ไม่ L ตัวเดียวอ่ะลองไปดูได้นะ How ก็จะเป็นตัวสี ฟ้าฟ้าส้มๆส่วน Breaking the Circle จะเป็นสีน้ำเงินลองดูลองดูนะครับอ่ะสปอนเซอร์ยังไม่มีแต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับรวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับก็ราคาเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับราคาเบาๆมากเราจะพูดสินค้าของคุณพูดชื่อของคุณแล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะอาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆหรือว่าสินค้าของผมหรือ message ที่ผมจะมาก็จะมีวนมาด้วยแต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้พื้นที่ต่างๆที่อยากจะโฆษณาต่างๆถึงสินค้าถึงร้านค้าถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอกจริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูดจะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้เดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละสี่วันอาทิตย์อาทิตย์ละสองวันอ่ะคุณก็ได้กี่เท่าไหร่สอง สี่ แปด แปดไลฟ์แล้วก็ไหนจะหันไปเป็นเขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านด้านข้างนะครับหรือไลน์ด้านข้างนะครับหรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆไปให้คุณนะครับแล้วก็สบายๆที่เราสบายๆนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนแปดไลฟ์เต็มๆนะได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูปทำให้คนดูพันสองพันกว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณแล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหห้าหกหมื่นเลยนะเออมันก็มีบ้างอยู่เหมือนกันก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับพื้นที่ด้านนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ